เชิญร่วมสนับสนุนกิจกรรม สร้างคน สร้างสาธารณประโยชน์ กับมูลนิธิสวนแก้ว โดย prapayom กับโครงการพิเศษ ยกพวกดีกัน
น่าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆที่เราจะช่วยสนับสนุนนะครับโครงการของท่านอาจารย์พยอมท่าน นะผมก็เลยนำความขึ้นเรียนท่านในสุดทราบท่านในสุดก็เลย อนุมัตินะครับให้ ปฏิบัติตามพระดำริพระองค์พานะครับวันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เรามีเสื้อมาแจกน้องๆแล้วก็จะมีกระดิ่งน้องเห็นภาพกระดิ่งที่พระองค์ท่านถืออยู่ที่นี่ไหมครับ พระองค์ท่านถืออยู่เนี่ยนะจะมีกระดิ่งประทานจากพระองค์พามอบให้น้องๆทุกคนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นี่นะเป็นกระดิ่งประทานจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภากระดิ่งนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ ของการยุติความรุนแรง นะครับพวกเรารณรงค์กันมาแล้วทั่วประเทศเสียงกระดิ่งที่ดังไปถึงไหนแปลว่าเป็นเสียงเตือนใจเราว่าเราจะไม่เอาความรุนแรงในทุกรูปแบบ น้องครับความรุนแรงไม่ใช่สิ่งดีนะครับน้องลองนึกดูนะครับว่าพวกเราเสียอนาคตกันไปมากมายเพราะความรุนแรงนะครับ ใช่ไหมครับหลายคนบางทีเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเป็น แต่บางครั้งลูกผู้ชายเราทิ้งเพื่อนไม่ได้ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ลูกผู้ชายทิ้งเพื่อนไม่ได้เกิดเรื่องปุ๊บลูกผู้ชายไม่ทิ้งเพื่อนแต่เราลืมไปนะครับว่าพอเราไม่ทิ้งเพื่อนเราทิ้งคุณพ่อคุณแม่เราทิ้งพี่น้องเราหรือเปล่า ไม่ทิ้งเพื่อนไปร่วมใช้กำลังกับเขา นะก็ช่วยเพื่อนแต่เราลืมไปนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเรากำลังนั่งรอเรากลับบ้าน นะก็ฝากไว้ให้น้องคิดนิดหนึ่งหรือเวลาไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทเนี่ยจริงๆมันมีทางออกที่ดีกว่านั้น นะครับถ้ามีเรื่องทะเลาะวิวาทคือต้องพยายามหลีกหนีไม่เอาครับน้องชีวิตเรามันต้องไปไกลกว่านั้น นะครับผมเองก็ผ่านชีวิตวัยรุ่นแบบน้องมาผมเป็นเด็กวัดเก่าด้วยซ้ำไปบ้านผมอยู่ติดกับวัด โตมากับพระ นะครับแล้วผมก็เรียนโรงเรียนวัดมาตลอด นะแต่ผมได้ทุนเรียน คุณพ่อผมเป็นครูคุณพ่อผมมีลูก5 คนน้องลองคิดดูดิครับว่าคุณพ่อเป็นครูแล้วลูก5 คนเนี่ยจะอยู่กันยังไงแต่ผมก็โตมาได้เพราะบ้านอยู่ติดกับวัดแล้วก็ได้ฟังสิ่งดีๆจากพระที่อยู่ข้างบ้าน พระท่านก็อบรมสั่งสอนเรานะครับบางทีก็ โรงเรียนเลิกโรงเรียนก็เรียนโรงเรียนวัด นะพักเที่ยงผมก็เดินไปหาเพื่อนที่เป็นลูกศิษย์พระก็ไปนั่งทานข้าวฟรีที่วัดแล้วก็กลับมาเรียนหนังสือต่อ นะครับ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าชีวิตคนเรามันเลือกทางได้ นะครับถ้าเราไม่เอาความรุนแรงในทุกรูปแบบไอ้เรื่องเกย์นะครับวัยรุ่นต้องมีบ้างผมก็เคยหนีโรงเรียน เรื่องหนีโรงเรียนเรื่องปีนรั้วหนีโรงเรียนออกไปวัยรุ่นมีบ้างครับแต่ว่ามาตรฐานเราต้องคิดถึงคุณพ่อคุณแม่คนที่รักเรา นะครับคนที่ยังเป็นห่วงเราอยู่อยากฝากน้องๆไว้เป็นข้อคิดว่าเพียงชั่ววูบเดียว ที่เราไปใช้ความรุนแรงชีวิตเราอาจจะเปลี่ยน นะครับแต่ว่าชั่ว มีสติยั้งคิดยั้งทำครั้งเดียวหรือเกิดเหตุอะไรแล้วเราไปช่วยเหลือเขาชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ สำนักงานสุดเนี่ยนอกจากเราจะออกมา ช่วยสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมบางอย่างเช่น พลเมืองดีอยู่ที่ไหน เราไปหา นะครับเรามีเกียรติบัตร จากท่านอัยการสูงสุดนะครับในโครงการพระดำริตามรับสั่งพระองค์พา มอบให้ พลเมืองดีทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ทำความดีเช่น พบเหตุนะครับผู้หญิงถูกกระทำรุนแรงผู้หญิงถูกทำร้ายนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นโครงการในพระดำริเรื่องรณรงค์ยุติความรุนแรงกับผู้หญิงเราก็เลยเน้นด้านผู้หญิงแต่ถ้าใครพบเหตุผู้หญิงถูกทำความรุนแรงถูกทำร้ายแล้วช่วยระงับเหตุน้องครับน้องไม่จำเป็นต้องไปจับคนร้ายนะ มาตรฐานเดียวกันครับจะเข้าไปจับคนร้ายน้องก็ต้องนึกถึงคุณพ่อคุณแม่เรายังรอเราอยู่ที่บ้าน เพียงแต่ว่าน้องทำยังไงที่จะระงับเหตุเช่นไปบอกยามบอกตำรวจหรือบอกใครที่สามารถหยุดได้ให้เขาช่วยกัน นะครับหรือ ล่าสุด เมื่อ2 วันที่ผ่านมา ถ้าผมได้เห็นข่าวอีกข่าวหนึ่งก็ผมก็นั่งดูข่าวเนี่ยครับเหมือนที่ได้เห็นข่าวที่วัดสวนแก้วทำกิจกรรมดีๆเช่นในวันนี้ผมเห็นข่าวว่ามีพนักงานส่งเอกสาร Messenger คนหนึ่งไปประสบพบเหตุ พนักงานขับรถ แทงนายจ้างซึ่งเป็นผู้หญิง จะแทงด้วยเหตุอะไรก็ไม่ทราบ แล้วก็ไล่แทงนะครับนายจ้างที่เป็นผู้หญิงก็วิ่งลงจากรถเก๋งเนี่ยพนักงานขับรถก็วิ่งไล่แทงแล้วก็กลับมาที่รถขับรถหนี เจอ messenger พลเมืองดีผ่านมาเห็นมีคนร้องเรียกให้ช่วยทั้งช่วยผู้หญิงและช่วยจับคนร้าย messenger เขาตัดสินใจว่า คิดว่าหลายคนยืนอยู่ตรงนั้นคงช่วยผู้หญิงแล้ว ตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถคนร้าย ไป นะครับแล้ว messenger ก็ใช้วิธีที่เขามีสติในการแก้ปัญหาในการทำให้สังคมเราปลอดภัยน่าอยู่ ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นใครเนี่ยผมก็ไม่รู้จักแต่เราคิดมาตรฐานเดียวกันสิครับว่าถ้าเกิดเหตุร้ายกับญาติพี่น้องเราเราอยากให้คนอื่นช่วยญาติพี่น้องเราไหมครับอยากให้เขาช่วยคุณแม่เราพี่สาวเราน้องสาวเราไหมครับเราก็คงอยากให้คนในครอบครัวหรือคนที่รู้จักหรือคนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยปลอดภัย สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาตามไปขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปจากแถว คลองประปาแถวแถวสวนจตุจักรน้องๆคงรู้จักใช่ไหมคลองประปาจตุจักรที่มีสวนรถไฟขายของกันตอนนี้เลิกแล้ว เขาตามไปจนถึงรามอินทรา พยายามมองหาตำรวจไปเรื่อยๆขับมอเตอร์ไซค์ไปแบบเนียนๆเกาะซ้ายเกาะขวาแซงมั่งถอยหน้าถอยหลังผมดูในข่าวว่าอย่างนั้นนะครับจนเขาไปเจอจุดที่รถติดแล้วเจอตำรวจ แล้วเรียกให้ตำรวจจับคนร้ายไว้ได้ นี่ก็คือการระงับความรุนแรงแล้วครับคือ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นถ้าคนร้ายถูกจับได้ นะครับ ข่าวก็ออกไปตามนี้ว่าถูกจับได้ก็แปลว่าอะไรครับ อะไรก็ตามที่ทำผิดแล้วถูกจับได้คนคงไม่อยากทำผิดใช่ไหมครับผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยมาตรฐานในใจเนี่ยคิดว่าถ้าทำผิดแล้วไปไม่รอดจะทำทำไม แต่ถ้าทำผิดแล้วลอยนวลอยู่ได้ก็คงทำแล้วสังคมเราจะอยู่กันยังไงครับเหตุการณ์ร้ายๆมันอาจจะเกิดขึ้นกับ คุณแม่เราพี่สาวเราน้องสาวเราหรือว่าญาติญาติเราไหมครับหรือเพื่อนเราที่เรารัก นะเราคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนะครับน้อง มาฝากน้องก็คือว่า น้องครับนอกจากว่าเราเป็นคนดีของสังคมแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไม่เพิกเฉยต่อเหตุความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้น ล่าสุดสำนักงานโครงการในพระดำริเนี่ยครับเรามี MOU กับ 7-Eleven 7-Eleven เนี่ยน้องคงเห็นว่ามันมีสาขาทั่วประเทศปาเข้าไป 5-6 พันแห่งแล้วเขาใช้คำว่า 7-Eleven ที่พักพิงผู้หญิงไทย ผมเชื่อว่าน้องๆในนี้ นะครับมีคนใกล้ชิดเป็นผู้หญิงทั้งนั้น แฟนเราพี่สาวเราน้องสาวเรา ญาติญาติเราที่เป็นผู้หญิงถึงคุณแม่เรานะครับ 7-Eleven ที่พักพิงผู้หญิงไทยเนี่ยทำกิจกรรมกับสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับในโครงการพระดำริเนี่ยโดยมีข้อตกลงกันว่า ถ้าพบเห็นผู้หญิงถูกทำร้าย เขาจะให้ความช่วยเหลือ นะครับช่วยไปถึงขั้นว่าถ้าผู้หญิงโดนล้วงกระเป๋าเนี่ยเราคิดดูนะผู้หญิงโดนวิ่งราวเอากระเป๋าไปเนี่ยชีวิตผู้หญิงก็ไม่เหลืออะไรนะเพราะว่ากระเป๋าตังค์ก็อยู่ในกระเป๋าสะพายโทรศัพท์ก็อยู่ในกระเป๋าสะพายเพราะผู้หญิงไม่เหน็บกับเอวแบบผู้ชายถูกไหมครับ พอไปหมดจะทำยังไง เซเว่นก็บอกว่าเข้าเซเว่นอีเลฟเว่น เขาจะโทรตามตำรวจมาช่วยหรือโทรตามญาติพี่น้องมารับหรือ แม้กระทั่งเขาจะให้ค่าแท็กซี่นะครับเพื่อให้ผู้หญิงเนี่ยเดินทางกลับบ้าน เป็นคำสั่งอยู่ในจอในเซเว่นอีเลฟเว่น นะครับอันนี้เป็นอันหนึ่งแล้วเซเว่นก็มีมากกว่านั้นอีกก็คือว่าปกติเซเว่นก็มักจะตั้งตามปากซอยถูกไหมครับแล้วซอยก็เป็นซอยเปลี่ยวมีมากมาย เขาก็บอกว่าญาติพี่น้องเรา ถ้ากลับบ้านในซอยเปลี่ยว นะครับปกติคงไม่มีใครอยากเดินก็คือรอญาติมารับเขาก็บอกว่าให้ผู้หญิงทั้งหลายที่จะเข้าบ้านซอยเปลี่ยวเนี่ยสามารถที่จะยืนรอที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหรือถ้าฝนตกเข้าไปรอในร้านเลยเพราะเซเว่นอีเลฟเว่นทุกร้านมีวงจรปิด นึกภาพออกไหมครับเขาบอกว่าอย่างน้อยก็ปลอดภัยแล้ว เราเองก็อาจจะมารับน้องสาวเราพี่สาวเราหรือญาติเรายืนรอที่นั่นเราออกมาเจอแล้วก็รับเดินกลับเข้าบ้านไปด้วยกัน อันนี้ก็เป็นการช่วยกันรณรงค์เพื่อยุติความรุนแรงกับผู้หญิงเพื่อให้สังคมเราดีขึ้นนะครั สิ่งต่างๆเนี่ยเป็นการรณรงค์เป็นกิจกรรมที่เราจะทำเพื่อให้สังคมนี้น่าอยู่ปลอดภัยและดีขึ้นผมเชื่อว่าน้องๆเองเนี่ยนะครับก็คงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงหรือร้ายแรงขึ้นกับพวกเราหรือญาติพี่น้องเรา ที่ผ่านมานะครับสำนักสุดก็มีการแจกรางวัล พลเมืองดีนะครับยกตัวอย่างน้องได้ยินเรื่องไหมครับผู้หญิงที่โดน คนร้ายจี้ในรถแถวแถว บางกะปิตรงนั้นชื่อห้าง โลตัสบางกะปิเคยได้ยินไหมครับ คนร้ายจี้ผู้หญิง แล้วก็ฆ่าปาดคอผู้หญิงแล้วเอาผู้หญิงพร้อมรถเก๋งเนี่ยไปเข้าโรงแรมม่านรูดแล้วก็อุ้มผู้หญิงไปไว้บนชั้น2ของโรงแรม อันนี้เราไปให้ประกาศ ผมไปที่เกิดเหตุที่โรงแรมเองไปดู นะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะให้ประกาศใครหรือเกียรติบัตรใครเนี่ยนะครับเราก็ไปดูสักนิดหนึ่งว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นยังไง เรื่องนี้นะครับน้องต้องชื่นชมโรงแรมกับพนักงานโรงแรม เวลาเข้าโรงแรมม่านรูดเนี่ยนะครับ พนักงานโรงแรมเนี่ยเขาก็จะแอบดูเพื่อจดทะเบียนรถ ว่ารถคันที่เข้ามาหมายเลขทะเบียนอะไรบังเอิญเขามองเห็นเลือดที่พื้น พนักงานโรงแรมก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยพี่มีเลือดด้วยอ่ะอย่างนี้ผมให้เข้าพี่เข้าไม่ได้นะพี่ต้องเอา เห็นไหมครับว่าพนักงานโรงแรมผู้ชาย ก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกัน ผมไปพบตัวเขามาเองเขาไม่ละเลยเพิกเฉยเขาเห็นแค่เลือดหยดอยู่ที่พื้นเนี่ยเขาตะโกนเพราะว่าคนร้ายได้อุ้มผู้หญิงเนี่ยเข้าไปในห้องแล้วตอนนั้นพนักงานโรงแรมไม่รู้หรอกครับว่าผู้หญิงที่ถูกเข้าไปในห้องเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือถูกทำร้ายอะไรแต่คนร้ายตะโกนออกมาว่าเฮ้ยเรื่องผัวเมียน้องไม่ต้องยุ่งหรอก นะตีกันนิดหน่อยผัวเมียไม่มีอะไร แต่พนักงานโรงแรมไม่เพิกเฉยต่อเหตุความรุนแรงนะครับเขาตะโกนบอกไม่ได้พี่มีเลือดผมให้พี่เข้าไม่ได้พี่ต้องเอาเท่านั้นแหละครับคนร้ายก็เดินออกมาจากห้องแล้วก็ทำท่าเหมือนมาหาอะไรที่รถ พนักงานโรงแรมก็พูดต่อว่าพี่ไม่ได้นะถ้ามีเลือดผมไม่ได้นะพี่ โรงแรมก็ไม่ให้เข้านะเท่านั้นแหละครับคนร้ายตกใจ วิ่งหนีออกจากโรงแรม โรงแรมนั้นก็อยู่แถว ผมว่าไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมไปที่โรงแรมนั้นมาเองพอดีให้คนขับรถก็ช่วยนำไป คนร้ายวิ่งหนีออกจากโรงแรมน้องครับ ผมก็ไปตามเส้นทางคนร้ายว่าหนียังไงไปยังไงแล้วพลเมืองดีที่โรงแรมเขาทำอะไร ผมว่าวิ่งไปน่าจะร่วม2 กิโลนะครับ แต่พนักงานโรงแรมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าผู้หญิงที่อยู่ในโรงแรม เป็นยังไงคือพอคนร้ายวิ่งหนีสัญชาตญาณของคนดีไงครับน้อง อย่างพวกเราเนี่ยครับเราได้รับการอบรมจบจากโครงการนี้แล้วนะครับต่อไปนี้เรี่ยวแรงเราเนี่ยนะเอาไปวิ่งกันช่วยทำความดีนะครับตามแนวคำสอนที่พระอาจารย์พยอมท่านให้ น้องครับพนักงานโรงแรมวิ่งไล่กวดคนร้ายไป2 กิโลหรือกว่า2 กิโลเพราะผมนั่งรถตามเส้นทางผมเอาพนักงานโรงแรมนั่งไปด้วยจากในซอยออกไปถึงปากซอยวิ่งข้ามสะพานลอย นะครับถนนราชพฤกษ์ ไปฝั่งตรงข้าม พนักงานโรงแรมมีไฟฉายเป็นพลาสติก ก็ใช้ไฟฉายเป็นพลาสติกเนี่ยเงื้อจะตี จนในที่สุดคนร้ายก็ชักมีดที่คนร้ายปาดคอผู้หญิงนะครับ ออกมาจะแทงพนักงานโรงแรมเพราะพนักงานโรงแรมจะจับเอาไว้ แต่ผมนับถือน้ำใจพนักงานโรงแรมคือเขายังไม่รู้เลยนะครับว่าผู้หญิงที่อยู่ในห้องตายแล้ว เขาคิดว่าทำร้ายกันเฉยๆแต่เขาไม่ละเลยต่อเหตุไงฮะแต่เขาก็เห็นคนร้ายมีมีดปุ๊บบังเอิญพนักงานโรงแรมวิ่งตามไปตรงนั้นนะสองคน คนหนึ่งก็อยู่ข้างหน้าคนหนึ่งก็อยู่ข้างหลังน้องลองนึกดูสิครับเวลาเราเกิดความรุนแรงนักเรียนอาชีวะเราตีกันมันก็เหมือนกันนะเอาเถิดกันอยู่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยไม่ให้โดนใช่ไหมครับไอ้ทางนี้ก็เอาไฟฉายไอ้พลาสติกเนี่ยพยายามตีคนร้ายก็เอามีดแทงกวาดไปรอบๆเพราะว่าหวังจะหนี นะสุดท้าย พอเกิดเหตุอย่างเงี้ยคนก็มามุงดูพนักงานโรงแรมก็ตะโกนว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับไอ้นี่ทำร้ายผู้หญิง คือเขาก็ไม่รู้ว่าฆ่าด้วยซ้ำไปรู้ว่าแค่ทำร้าย จนกระทั่งพนักงานโรงแรมโบกแท็กซี่ ไม่ใช่นะคนร้ายโบกแท็กซี่ขึ้นแท็กซี่เอามีดจี้คนแท็กซี่เลยให้ขับไป พนักงานโรงแรมนี่ใจกล้ามากโดดขวางหน้ารถแล้วตบกระโปรงบอกอย่าไปนะครับมันทำร้ายผู้หญิง แท็กซี่ก็ร้องขอชีวิตกับคนร้าย ว่าลุงแก่แล้วอย่าทำลุงเลย ก็เล่นมาเถอะกันไปเอามาจนกระทั่งพลเมืองดีก็มาลุมล้อมรถก็ไปไม่ได้ นะครับสุดท้ายพนักงานโรงแรมก็คุย ปลอบคนร้ายว่าใจเย็นใจเย็นดิพี่ใจเย็นจนวางมีดก่อนแล้วมาคุยกัน นะพอคนร้ายมีจังหวะเขาก็เข้าชาร์จแล้วจับไปได้แต่ว่ามีพลเมืองดีหลายๆคนไงครับมาช่วยจับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงตามมาทีหลังแล้วก็มาเอาคนร้ายไป สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า เขายังไม่รู้เลยว่าผู้หญิงเนี่ยที่อยู่ในห้องพักเนี่ยถูกทำร้ายถึงตายจนกระทั่งเอาคนร้ายให้ตำรวจไปแล้วก็กลับไปที่ห้องพักถึงไปรู้ว่าผู้หญิงข้างบนนั้นนะถูกปาดคอแล้วก็เสียชีวิตอยู่แล้ว น้องครับนี่คือความดีที่ไม่เพิกเฉย นะครับโครงการของเราคือรณรงค์ยุติความรุนแรงกับผู้หญิงไม่เอาความรุนแรงทุกรูปแบบเราเห็นเช่นนี้ครับน้องเราก็ทำเกียรติบัตรไปมอบให้เขาเป็นขวัญเป็นกำลังใจประกาศความดีของเขานะครับ ว่าเขาเป็นพลเมืองดีที่ช่วยเหลือสังคม ลักษณะอย่างนี้เราก็มอบมาหลายรางวัลแล้วนะครับ นะเราก็คิดว่าเราจะทำต่อไปแล้วผมก็คิดว่าผมมาคุยกับน้องๆแล้วในนี้สักวันหนึ่งผมอาจจะได้ทำเกียรติบัตรไปให้น้องๆที่นั่งอยู่ที่นี่ นะครับ